แก้ว
ขอเรียนเชิญทุกท่านนะคะปรบมือ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคณะผู้แสดงลูกหลานชาวสุรินทร์นะคะ และในโอกาสนี้นะคะขอกราบเรียนเชิญ
มาปีแรกกลัว
ท่านผู้มีเกียรติและนักท่องเที่ยว ทุกท่านครับ ผม นายอดิเทพ กมลเวช รองผู้ว่าราชการจังหวัด
วันนี้อากาศดีนะคะ ลมเย็นสบายตอนนี้นะคะ
สุรินทร์ ในนามตัวแทน ของประชาชน ชาวจังหวัดสุรินทร์ ขอต้อนรับนักท่องเที่ยวทุกท่าน สู่ วิถี เมืองคนกับช้างด้วยความยินดียิ่ง ขออนุญาต ย้อนอดีต กลับไปสู่ เมื่อ สองร้อยหกสิบ ปีหรือทุกท่าน รู้จักพระองค์ดีในนาม พระเจ้าเอกทัตแห่งกรุงศรีอยุธยา ด้วยในช่วงนั้นพญาช้างเผือก ได้หนีแตกลงออกจากกรุงศรีอยุธยา มีชาวกุยที่อยู่ที่นี่ ที่มีความชำนาญมีทักษะ ความรู้ ในตำราคชศาสตร์ มีเชียงกุมเชียงสีเชียงคะ และพระพวก ท่านรู้ไหมครับคนสุรินทร์ แม่กองที่มาจากกรุงศรีอยุธยาวันนั้นเป็นใคร เป็นบุญ ของคนสุรินทร์ ปฐมกษัตริย์แห่งมหาราชวงศ์จักรี พระองค์มาเป็นแม่กอง คือพระบาทสมเด็จพระพุทธเจ้า
จ้า
รัชกาลที่หนึ่ง
แก้วกลัว
ท่าน
อยู่ไม่เป็นสุขเลย
ที่พระองค์ อยู่กับคนสุรินทร์
ไม่นิ่งเลยค่ะ
เป็นความคุ้ม เป็น หลวงสุรินทร์ภักดี เชียงคะ เป็นหลวงเพชร เชียงศรี เป็นหลวงศรีนครเต่า ด้วยคุณงามความดี ของพญาสุรินทร์ พระเจ้าเอกทัต ได้เลื่อน บรรดาศักดิ์เป็นพญาสุรินทร์ ศรีนรงค์ยางวัง ครองเมืองปักทายสมัน รัชกาลที่หนึ่งพระพุทธยอดฟ้าอยู่กับสุรินทร์เป็นเดือน
แม่เดือนฉายเคาะตลอดเลย
พระองค์ ก็เลยเอาสร้อยพระนาม ของพญาสุรินทร์คำว่าสุรินทร์มาเป็นเมืองสุรินทร์นับตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมา สุรินทร์ แปลว่า สุริยะ กะอมรินทร์ แปลว่า พระอินทร์ผู้กล้าหาญ จริงสิ่งที่คนสุรินทร์ภาคภูมิใจ คชสาร หรือเราเรียกว่าช้าง เป็นสัตว์มหามงคล มีความเฉลียวฉลาดความกล้าหาญ มีคุณูปการต่อสยามประเทศ ในการปกป้องบ้านเมือง ทั้ง
แก้วตาแก้ว
เมื่อสงครามยุทธหัตถี องค์ยุทธหัตถีกับพระเจ้าแปร มหาอุปราชแห่งกรุงหงสาวดี เจ้าพระยาปราบไปเจ้าพระยาขออภัยนะครับ
โอ้โอ แก้วโดนโอ
เจ้าพระยาปราบหงสาวดี
หนูกลัวค่ะแม่หนูอยากกลับบ้าน
อยู่ในสิ่งนั้น ขอให้เก็บความรู้ในว่าลักษณะนามของ แต่ถ้าช้างหลวง มีพระราชินามเช่น เจ้าพระยาปราบหงสาวดี เราต้องเรียกว่า คุณพระ ช้าง อยู่คู่บ้านคู่เมือง
เคยมาครั้งแรกมันตื่น
กับประเทศไทย มายาวนาน
ยังฝึกบ่ได้ วันโต๊ะจีนช้างก็ย่างบ่ถึกโต๊ะจีนย่างถึงตลาดเลี้ยวเข้าซอยตลาดสดเลยบ่ได้กินกับเขา
จนธงชาติไทย กำหนดเป็นธงช้างเผือก มติคณะมนตรี เป็นสัตว์
แต่ขึ้นรถบ่งอแงเลยครั้งแรกไอ้แก้วแหม
ประจำชาติไทย และกำหนดให้งานแสดงช้างสุรินทร์
งง
เป็นงานประจำปีแห่งชาติ ในการจัดงานแสดงงานช้างวันนี้ เป็นการอนุรักษ์วัฒนธรรม
เอฟ ซีแก้วตาดูกันเลยนะคะ
ประเพณี อันดี
<laughs> ดูแก้ว
ซึ่งเป็นวิถีชีวิต
พอดีแม่นั่งอยู่มุมนี้พอดีไง
คน กับช้าง มาเวลายาวนานแล้ว ซึ่งเป็นที่ประจักษ์ แก่สายตา ชาวไทย และชาวต่างประเทศ
ใครอะใครขี่พี่พี่เป๊ปซี่ปะ
นับแต่วันนี้เป็นต้นไป ท่านจะได้สัมผัส
ไม่ใช่ใช่ไหมพี่พี่อะไรเนาะเนี่ย
ถึงวิถีชีวิต
นึกชื่อไม่ออก
ของชาวสุรินทร์ ที่มีต่อช้าง ในทุกๆด้าน รวมทั้งชม้
โอ ยเนาะ
ความน่ารัก
เด็กหน่อยงอแงอยากกลับบ้านค่ะ
ของช้าง ผ่านการแสดง สิ่งสวยงามตระการตา
แก้วเอ้ ย
ตื่นตาตื่นใจ
พี่มิ่นตีแก้วเนี้ย
กับช้าง มากกว่า หนึ่งร้อยสี่สิบเชือก
มิ่นก็เอาบ่อยู่ดอกคันแก้วงี่เง่าแล้ว
บท เรื่องราว ผ่านการแสดง ที่จะได้นำเสนอ ให้ทุกท่านได้ชม บัดนี้ ช้าง ควานช้างและผู้แสดงพร้อมแล้ว ผมขอเปิดการแสดงช้าง ประจำปี พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ณ บัดนี้
ขอกราบขอบพระคุณท่านอดิเทพกมลเวชรองผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์ประธานในพิธีเป็นอย่างสูงยิ่งนะคะที่ท่านและเปิดการแสดงช้าง
I would like to express our heartfelt thanks to Excellency Aditya Kamonvej, Surin Vice Provincial Governor for opening ceremony. Thank you very much.
และเสียงที่ท่านได้รับฟังอยู่ในตอนนี้เป็นเสียงของการเป่าสลิงเกลนะคะโดยหมอช้าง ซึ่งหมอช้างใน โลกนี้ตอนนี้เหลือเพียงรุ่นเดียวเท่านั้นคือหมอช้างที่อยู่ในจังหวัดสุรินทร์นะคะมีทั้งสิ้นนะคะประกอบด้วยนายบุญมาแสนดีหมอแสดงอาวุโสอายุเก้าสิบเจ็ดปี นายอินแสนดีหมอเสดียงอายุแปดสิบแปดปีนายมาซับมากหมอจาอายุเจ็ดสิบห้าปี นายนุยสารงามหมอจาอายุแปดสิบสี่ปีนะคะซึ่งหมอก็คือครูบาหมอสดำหมอเสดียงหมอจาและมะตามลำดับค่ะ
And also I would like to tell you about the large group of Mahout expert in Surin and also in the world, comprising uh, หมอบุญมาแสนดี ninety-seven years, นายอิน นายมา นายนุยสารนาม and also the position ครูบาใหญ่ ครูบา หมอสดำ หมอจารมะ
ค่ะขอเสียงปรบมือของโลกค่ะ และในโอกาสนี้นะคะขออนุญาตกราบเรียนเชิญท่านประธานในพิธีนะคะที่ด้านหน้าเพื่อที่จะได้มอบรางวัลให้กับช้างที่เพิ่งจะคลอดใหม่นะคะ ค่ะขอเรียนเชิญท่านประธานนะคะ
For this year we have newborn elephant. If you see now here, they are very cute. And also, for today is our auspicious ceremony for the Vice Provincial Governor to give the gift to newborn elephants.
ค่ะ สำหรับแม่ลูกคู่แรกนะคะก็คือพังป๊อปและพังอลินนะคะ พังอลินเป็นช้างน้อยวัย สิบเอ็ด เดือนนะคะน่ารักมากๆเลยพ่อพันธุ์คือพลายเคนนะคะในส่วนของพังป๊อปและพังอลินนั้นนะคะเจ้าของก็คือ
Couple, Pang Pop and Pang Alin. Her age is eleven months. The owners, Mister Sirisak Ruam Phatana, the Mahmoud Dai Pot in Samran and Dai Ken, and also the owner, uh, Mister Sirisak Ruam Phatana.
ค่ะสำหรับเชือกต่อไปนะคะเป็นคู่แม่ลูกพังพลอยและพลายเนวินค่ะแม่พังสง่างามมากส่วนพลายเนวินอายุหนึ่งปีเก้าเดือนพลอยแล้วก็พลายเนวินนะคะเจ้าของช้างคือนางสาวณัฐสุดาเจริญพันธ์ควานช้างนายศักดิ์อินสำราญพ่อของพลายเนวินคือพลายออมสินเจ้าของคือนายสำราญหอมเนียมนะคะ น่ารักมากค่ะ
And also, this Pang Ploy and Plai Nevin, the year is one year, nine months. The owner, Excellency Nasuda Charan Pan Mahmood, Mister Sak In Samran, and for the fathers, Plai Am Sin, the owner, Mister Samran Hom Niam.
สองปีนะคะเจ้าของก็คือนางลัดดาจงใจงามควานช้างนายวินัยสร้อยแสงค่ะพ่อพันธุ์ก็คือพลายหนุ่มสุรินทร์
เอฟ ซี เดี๋ยวจะตะโกนบอกเดี๋ยวแม่จะตะโกนบอก
เจ้าของนางเพียงขวัญสาลางามค่ะ
And for this one, พังแม่น้อยพังพันล้าน
แก้วตาเชือกสุดท้ายนะคะ
two years old, the owner, Missus ลัดดาจงใจงามมาโหด Mister วินัยสร้อยแสง and พลายหนุ่มสุรินทร์ the owner,
แก้วตา
uh, Missus เพียงขวัญสารางาม
แก้ว
ค่ะและมากันทั้งครอบครัวเลยนะคะสำหรับครอบครัวนี้ค่ะพังวนิดาและพลายทองสุขพร้อมด้วยพ่อพันธุ์นะคะพลายหนุ่มสุรินทร์นะคะ
แก้วตาค่ะ ประกาศผิดค่ะ
พลายทองสุขอายุสองปีค่ะเจ้าของก็คือนายวินัยสร้อยแสงควานช้างนายฉัตรดนัยจงใจงามส่วนพลายหนุ่มสุรินทร์นั้นเจ้าของช้างคือนางเพียงขวัญสารางามค่ะ
And also this family, Pangwanina Pai Thong Suk, two years old, the owner, Mister วินัยสร้อยแสง
แก้ว
the Mahout, Mister ฉัตรนัยจงใจงาม and พลายหนุ่มสุรินทร์ the owner,
ผิดทุกครั้งเอ็ม
Missus
ค่ะนะคะผูกแขนให้ดูกันท่านประธานในพิธีท่านก็จะผูกแขน
ซี เขาประกาศชื่อช้างผิดนะคะ เห็นว่าประกาศผิดสองวันแล้วเมื่อวานแม่ตามมาไม่ทันนะ
ช้างน้อยของเรานะคะโดยผ่านผู้ที่ดูแลช้างโดยตรงนะคะมาชมบรรยากาศที่เราพร้อมใจที่จะนำเสนอสู่สายตาท่านนะคะรับรองได้นะคะว่าจะเป็นภาพแห่งความประทับใจทั้งสวยงามตระการตาและตื่นเต้นเร้าใจอย่างแน่นอนค่ะ
And also our actors, Cows and Mahouts are already prepared very well and dressed very beautiful. And we want to say that for today, it's really will be impressed for you.
ค่ะสำหรับบรรยากาศนะคะของการนั่งช้าง
Kaewta Family ทำลง ตกมันบ่ อ๋อ ก็เลยไม่ออกมาใช่ไหม อืมตะกี้เห็นที่ว่าใครร้องแม่วิ่งก่อนใครเลย กลัวแบบจุดช้างตัวอื่นตกใจแล้วงานเข้าไง วิ่งหนีร้านก๋วยเตี๋ยวเลยอะ ตัวไหนห่วงลูก ตัวข้างหน้านั้นปะ เกือบแตกตื่นเลยอะ